สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Miss Bee Germany ค่ะ วันนี้บีจะพาทุกคนไปเดินเล่นสวนสาธารณะค่ะ ชื่อว่า Killesberg Park ค่ะ อยู่ในจังหวัด Stuttgart นะคะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวไปเดินเล่นกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ ตอนนี้บีมาถึง Killesberg Park แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน Park ที่นี่ใหญ่มากนะคะ สามร้อย ตารางเมตร เราต้องเดินให้ทั่วไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อากาศดีมากเลย ตอนนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วทุกคนก็จะออกมา Picknick กันนะคะ เดี๋ยวมาดูชื่อเต็มๆของเขานะคะ คือชื่อ Höhenpark Killesberg und West Westberg อันนี้เป็นแผนที่นะคะที่เราจะเดินไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ทุกคนเห็นไกลๆไหมจะเป็นบันไดที่ปีนขึ้นไปดูยอดวิวข้างบนนะคะ เดี๋ยวบีจะขึ้นไปบนนู้น แต่ว่าจะไปหาที่นั่งทานอาหารก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งแถวนี้ไปหาที่ร่มๆนั่งนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นวิวตรงบันไดทางด้านนู้นข้างบนนู้นนะคะ มากับเพื่อนค่ะยูกินี่นะคะที่บีซื้อมากินกับยูกิ อาหารกลางวัน อันนี้ของยูกิ ยูกิดื่มเบียร์แล้วค่ะ ซูชิ ตรงนี้เป็นเหมือนที่ของเด็กเล่นนะคะ ที่เดินเข้าไปตรงนี้ใน Park ม้าหมุน เหมือนกำแพงประวัติศาสตร์เลย ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ส่วนทางด้านนั้นเป็นร้านอาหารนะคะ แต่เราจะไม่ได้เข้าไปนะ เราจะเดินขึ้นไปบนนู้นกันค่ะ เรามาเริ่มเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ สูงเลยทีเดียว เราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนกันค่ะ ให้ด ข้างล่าง สูงมาก สูงมากเลยค่ะ ยูกิ เห็นยูกิไหมคะ ยูกิอยู่ตรงนู้น เจ๊กยาวลมแรง เห็นยูกิไหมคะ เดี๋ยวซูมยูกิให้ดู ยูกินั่งถ่ายรูปอยู่ วิวสวยมากเลยค่ะข้างบนนี้ เดี๋ยวเราขึ้นต่อ อันนี้ชั้นที่สาม อันนี้บีขึ้นมาสูงสุดแล้วนะคะ เป็นร้านอาหาร แล้วก็ตรงนู้นยูกินอนอยู่ตรงนู้น แล้วก็เป็นวิวด้านรอบๆนะคะ เห็นข้างล่างนั้นไหมคะ ม้าหมุนที่บีเดินผ่านมา ใหญ่มากกว้างมาก park ที่นี่นะคะ รอบๆนี่คือ park ของที่นี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวลงข้างล่างกันเถอะค่ะ เพราะว่าลมแรงมากเลย ไปลงข้างล่าง เดินขึ้นเสียวแล้วเดินลงเสียวอีก ไปเราจะไปดูสัตว์กันนะคะ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในนี้ด้วย มีเป็ดด้วยค่ะ เป็ดนะคะ เป็ด แล้วตรงนู้นก็เป็นนกกระยางนะคะ ฟลามิงโก เห็น น่ารัก น่ารัก ต่อไปเราจะมาดูแพะ อันนี้คือแพะนะคะ นี่มาใกล้ๆแล้ว ตัวใหญ่มากเลย ดูเขาเขาสิ มีชื่อด้วยนะ ชื่อของเขาเอง มีไก่ด้วยค่ะ เห็นไหม หูตัวใหญ่มาก สวย ค่ะแกะอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะแกะ น่ารัก ตรงด้านนู้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สวนหย่อม คนเยอะ ถ้าเกิดที่จริงเขาไม่ติดโคโรนาเขาก็จะมี train นะคะเออคือรถไฟนะคะให้นั่งทั่วรอบๆของอ่า สวนสาธารณะนะคะก็คือมีแผ่นรางรถไฟ กับอันนี้คือคอกม้าม้าตัวเล็กเตี้ยด้วย แล้วก็ตัวนี้ น่ารัก ตอนนี้หนึ่งวันก็จบไปแล้วนะคะ บีพาทุกคนเดินชมสวนสาธารณะที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บีหวังว่าทุกคนคงจะชอบ มีโอกาสก็ลองมาเยี่ยมชมดูนะคะ ที่นี่กว้างใหญ่แล้วก็มี อะไรให้ดูหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ส่วนวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย